ไม่กลัวครับผีมาผมต่อยอ่ะดูกล้ามผมดิ นั่นมันอยู่ล่าง กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม MASTER BENZ นะครับวันนี้เรามาเล่นเกม Eyes the Horror Game นะครับผมคือเกมผีนะฮะเกมผีก็เสือ พวกเกมผีอะไรต่างๆไม่ชาลีแล้วก็ไอชาวนาหน้าโง่แล้วก็ไอหมาปีศาจอะไรไม่รู้นะฮะโอเค ไปผมหาถุงเงิน20ถุงนะฮะ ผมไม่กลัวครับผีมาผมต่อยอ่ะดูกล้ามผมดิ <laughs> โอเค นะฮะขี้โม้นะฮะอย่าขี้โม้มากนะฮะ ไม่เท่นะฮะ โอ้โหไม่มีเลยอ่ะโคตรแย่อ่ะโอ้ตายละ โอเคนะครับผมเปิดเกมมาได้2ถุงเลยนะฮะ มีอะไรบ้างไม่มี ให้ตายเถอะพระเจ้า หวังว่าฉันจะชนะนะ โอเคได้ตานะฮะทุกคน เฮ้ยตาได้มา2เยี่ยม เปิดดูดิ โอเคมีถุงหนึ่งถุงเฮ้ยมีมีดด้วยครับทุกคน ผมจะใช้มีดนี่ไปแทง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 กันให้ขาดไปเลยอย่างเงี้ยได้เปล่า acting เยอะๆนะฮะ โอเคมีตาผมมีตาโอเค โอ้เย่ เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ ไม่น่ากลัวหรอก <laughs> โอเคได้ตัวเลขอ่ะ ได้ตัวเลขอีกตัว โอเคมีเลื่อยนะฮะมีเลื่อยไปเฉือนมันก็ได้อ่ะ เอาดิ ตอนนี้ยังไม่เจอผีนะฮะ โอเคเข้าห้องนี้ก่อน โอเคได้ถุงมาอีกแล้ว โอเคได้ถุงมา6นะฮะ อ๋อมีตาตรงนี้ด้วยฮะ เอ้ยเสียวเสียวเสียวเอ๊ยยังนะ โอเคมีตานะ โอ้ย มีถุงอีกละ มีไหมไม่มี เอ้ย กระพริบกระพริบแล้วอ่ะ ดูอะไรอ่ะอะไรเนี่ย <laughs> มันลองอ่ะมันลองอ่ะ ไปทักทายมันหน่อยไหมทุกคน เดี๋ยวดูก่อนนะ เฮ้ยมันอยู่ตรงนั้นอ่ะ ทักทายเลยน้องว้ายกระสือ ไม่เกลือไม่เกลือ ผมไม่ได้แดก <laughs> โอเค เราไม่กลัวอยู่แล้ว แต่ใจสั่นแล้วนะ <laughs> อ่ะเช็คก่อนไปทางไหน โอเคมันขึ้นบนกูลงล่าง แต่จริงใจจริงไม่อยากลงล่างเลยเสียว ไอ้เหี้ยเรียนเสียง โอเคไปแล้ว เฮ้ย มันยังขึ้นข้างบนไว้ทุกคนโอเคผมว่าช่างดีกว่านะช่างมันนะเราลงข้างล่างดีกว่านะเดี๋ยวเราจะเสียตาของเราไปเยอะมากกว่านี้นะฮะเราเสียเวลาเกินไปละโอเค ไปฮะเก็บถุงต่อนะอ๋อมีหนูหน้าโง่อ๋อมีถุงปุ๋ยด้วยอะไรเนี่ย เดี๋ยวปูนโบกหน้ามันเลยนะโบกหน้าเพี้ยอย่างนี้ โอเค ติดเล่นนะเนี่ยเรา <laughs> เรายังไม่มีกุญแจเลยนะ โอเคตอนนี้เราได้10ถุงเลยนะฮะ อุ้ยผมเสียวว่ะผมรู้สึกเสียวๆยังไงไม่รู้ผมกลับดีกว่าว่ะ อุ้ยเสียวเสียว เฮ้ยอยู่ๆก็เงียบ แล้วเสียวๆอ่ะ เฮ้ยมาแล้ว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  มาแล้ว <laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ยหนู ดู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 โอ้ยหน้าขาวจังเลยอะตัวเอง มันเข้ามาได้ยังไงทุกคน เฮ้ย อุ้ยใจสั่น ผมนึกว่าผมไม่ตายแล้ว ไอ้เหี้ยติดเล่นเกินอย่างเงี้ยโอเคดูโฆษณาก่อน โอเคแป๊บไปต่อฮะเมื่อกี้ผม ติดเล่นเกินไปนะฮะตอนนี้เอาจริงนะฮะ <coughs> หาถุงต่อครับ อันนี้ก็รู้สึกเสียวๆนะ ตอนนี้คือไอ้ตัวนี้ผมไม่ชอบเลย เฮ้ยมันมาแล้วทุกคนมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว แต่ผมมีนารูโตะนะฮะวิ่งเร็วกว่ามันนะ ดูทางนี้ไปก่อนอะเฮ้ยไอ้ตรงไหนอะ มาทางนี้เหรอ โอเคกูรู้เรื่องครับรู้เรื่องไปครับผม ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันตูดมันตามตูดกูมันตามตูดกู แล้วมันอยู่ล่าง โอเคมันลงล่างกูขึ้นบน มันตามกู จ้าโอเคขนไอ้ขนมา โอเคจะชนะแล้วเว้ย เดี๋ยวมาแดกๆเข้าห้องน้ำก่อน โอเคโอเค ยัง <laughs> ได้ตาได้ตาโอเค มีใครขี้ไหมตรงเนี้ย เข้าห้องน้ำอ่ะนอนแบบแช่น้ำสบายใจได้เปล่าเปิดก๊อกน้ำได้เปล่าเนี่ย สบู่ไหมนะสบู่ตกไหม <laughs> โดนเกย์แล้ว <laughs> มันยังร้องไม่เลิกนะเปิดไฟใส่แม่งเลยสัส โอเคมันลงไปข้างล่างแล้วจะร้องทำไมอ่ะ <laughs> โอเค <laughs> ตู้ปริ้นเอกสารนะฮะ ไปโฮมปริ้นตา ตาหน้าโง่ เอามาดิ ดี อ๋อ shit oh yeah oh yeah โอ้ โอเคครับเราก็ได้มา15ถุงเลยนะ15เลยนะฮะ ไปฮะ มาราธอนฮะเร็วๆฮะเล่นเกมเร็ว ผีอยู่ไหนแล้ววะ เดี๋ยวผมเช็คก่อนนะ ผมรู้สึกเสียวๆเอ้ย โอ้ยกุญแจ ดูก่อน อ๋อมันอยู่ชั้นเนี้ยเรารีบไปดีกว่าทุกคน ก่อนแม่งจะแดกผมอ่ะเดี๋ยวพุ่งก่อน เฮ้ย ยัง โอ้ ยังฮะยังไม่ตายเอ๊ะถึงโอเคผมว่าผมชนะแล้วล่ะ นะครับมาห้องเนี้ย เนี่ยโอ้ยถุงเกินด้วยเอาไปด้วยได้เปล่าเนี่ยจะได้รวยๆไงแบบเนี้ย ไปครับผม อ๋ออู้มีรูปน่าเกลียดด้วยนะฮะนี่ก็เป็นเด็กผู้ชายนะเด็กผู้ชายก็เปียกเล็กแล้วก็พ่อของมันนะหนวดเยอะมากนะฮะเหมือนลิงเลยโอเคนี่ก็ลูกสาวนะเป็นกระโปรงฮะรูปภาพก็ไม่สวยเท่าไหร่นะผมวาดสวยกว่านะแบบ <laughs> ผีอะไรวาดรูปไม่สวยเลย มันมีแค่กระสือมันมีแค่ไส้ฮะไม่เห็นวาดรูปสวยเลยนะอันนี้ก็เป็นประตูมิตินะผมไปครับ โอ้ ไอ้เฮียเราอยู่ชั้นล่างเป็นชั้นที่กูเกลียดที่สุดละ โอเค <laughs> เกมนี้มันจะยาวนะ <laughs> ให้ตายเถอะพระเจ้าช่วย ฉันเกลียดที่นี่ เดี๋ยวต้องรอให้ stamina เราเต็มก่อนนะตอนนี้เต็มละ ผีอยู่ชั้นบนนะฮะ เดี๋ยวต้องจุกนะฮะ เกมนี้เราต้องจุก ตาเรามีเยอะนะฮะ เอ๊ะตรงไหนละ เหมือนจะลงนะฮะเหมือนจะมาหาเราละ เดี๋ยวผมแอบก่อนนะ แอบก่อนรอให้แบบมันอยู่ มันขึ้นไปชั้นบนอีกครั้งหนึ่งอ่ะผมขึ้นไป โอเค โอเค มันมาหากูแล้ว <laughs> มาหากูอีกแล้วเหรอไอ้หนูทักทายกันก่อนแล้วค่อยหนีจากกัน โอเค มันขึ้นไปชั้นบนฮะ ไปครับผม ถึงเวลาจบเกมนี้แล้วครับ อย่านะ มึงอย่ามานะ โอเคนะ พุ่งดีกว่าเว้ย อุ้ยอุ้ยว้าว กวนตีนนะ เออ ดู ไอ้เหี้ยตายอีกแล้ว ไม่ยอมไหม ดูโฆษณาเลย เอาดิ <laughs> โฆษณาอีกแล้ว กูชนะละไอ้น้อง มึงมาดิ มึงมาดิ เดี๋ยวกูดูหน้ามึงก่อนอะเดี๋ยวกูจะแบบ ออกแล้ว ขอดูหน้ามึงก่อนไอ้หน้าโง่มึงดูดิ ไปผีหน้าโง่ โอเค ชนะทุกคน ชนะกินแล้วครับมา นี่ครับผม แล้วก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเกมนี้ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเรามาเจอกันใหม่ครับผม คลิปหน้าเราจะเป็นเกมอะไร แล้วก็ ฝากคอมเมนต์ไปด้วยนะฮะว่าอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็บอกกันได้นะ แต่ว่าตอนนี้ผมมีแค่มือถือนะ ยังไม่มีแบบคอมหรือโน้ตบุ๊กอะไรสักอย่างนะ คือเล่นใน PC ไม่ได้ฮะ ต้องเล่นใน Android นะผม ก็คอมเมนต์มาได้นะ อยากให้ผมเล่นเกมอะไร เดี๋ยวผมจะทำให้นะฮะ ถ้าผม ว่างพอ โอเค เจอกันนะครับผม See you bye.